วันนี้พี่มินก็มีพลังงานดีนะคะ พลังงานบุญดีๆมาฝากเลยนะคะ ก็คือนะคะลูกหลานเสด็จพ่อนะคะ ซึ่งเป็นผู้รับเหมาติดตามมาก็หลายปีแล้วนะคะ เกิน ห้าหก ปีนะคะ ได้นะคะได้เข้าไปทำงานนะคะ โรงครัววัดนะคะ วิปัสสนาติกขวนารามนะคะ ของหลวงพ่อสว่าง หลวงพ่อสว่างนี่เป็นครูบาอาจารย์พี่มินตั้งแต่ปี สี่เจ็ด สี่ น่าจะสี่เจ็ด สี่แปด อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ท่านก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์นะคะ แล้วก็กำลังสร้างโรงครัว แล้วตอนแรกเนี่ยช่างชุดเดิมก็มีปัญหาเนาะ ก็นะคะ ก็เลยท่านก็เลยหาช่างชุดใหม่ก็ปรากฏว่านะคะ ได้เป็นลูกหลานเรานะคะ ลูกหลานเรานะคะ ผู้ติดตามเพจเรานะคะเอ่อเป็นลูกหลานเสด็จพ่อนะคะ ก็เป็นลูกหลานใกล้ชิดกันมาหลายปีเลยเนี่ยแหละนะคะ ก็ได้เข้าไปทำงานนี้นะคะ ก็พี่มินก็ยินดีดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีถือว่าคณะเรานะคะ ได้นะคะ เหมือนกับเป็นตัวแทนเลยอ่ะ เป็นตัวแทนคณะเรานะคะ เป็นตัวแทนลูกศิษย์เสด็จพ่อได้เข้าไปถวายงานนะคะ รับใช้พระพุทธศาสนาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็การสร้างโรงครัวนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ การสร้างโรงครัวเป็นเรื่องของปาก เรื่อง เรื่องของปากท้องของโยมโยคีผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ รวมถึงบางทีก็มีพระมาปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อความพ้นทุกข์นะคะ เพื่อความดับทุกข์ แล้วก็มาอยู่ใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วย แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่เก่งด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราได้ทำบุญดีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไว้พี่มิ้นจะเปิดกองบุญนะ จะเปิดกองบุญนะคะ ใครอยากจะร่วมทำเป็นคณะเดียวกับเสด็จพ่อก็เดี๋ยวก็มารวบรวมกันนะคะ พี่มิ้นเป็นผู้รวบรวมเป็นสะพานบุญ หรือใครอยากจะโอนตรงที่วัดก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ศรัทธา แต่ถ้าเกิดอยากจะเหมือนกับเออเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันกับนะคะ เป็นบุญสามัคคีกันกับคณะเสด็จพ่อก็โอนมาที่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะบอกข่าวนะคะ จะบอกข่าวบุญนี้นะคะ ใครอยากร่วมบุญดีๆนี้นะคะ ก็นะคะ เป็นพลังบุบัวเอ่อเป็นพลังบุญที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ให้นึกถึงแล้วก็ให้นึกภาพตาม แล้วก็ปีติใจตามมีความสุขไปด้วยนะคะ ที่เราจะได้ทำบุญใหญ่ๆนี้นะคะ ร่วมกันนะคะ ใครยังไม่มีทรัพย์ก็อนุโมทนาบุญในบุญนี้เอานะคะ แล้วก็ขอให้พลานุภาพนะคะแห่งบุญนี้นะคะเปิด เปิด เปิดนะคะ ชีวิตหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ครอบครัวสังคมความรักนะคะ รวมถึงนะคะ ขจัดอุปสรรคทั้งหลายนะคะ ที่ทุกท่านกำลังมีอยู่เนาะ แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี พบเจอแต่คนที่ดีนะคะ ใครเป็นคนใจร้าย ใครเป็นคนที่ไม่ดีก็ขอให้เขาผ่านไปจากชีวิตเรา แล้วก็อย่ากลับเข้ามาอีกเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ครอบครัว ใครมีบุตรธิดาก็ขอให้ว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ใครประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ มีมรรคมีผลเกิดขึ้นภายในชาตินี้นะคะ แล้วก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในบวรพระพุทธศาสนา การขอนี้เป็นการตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะสร้างเหตุ ไม่ใช่เป็นการขอแบบลัทธิเทพเจ้านะคะ แต่ขอเพื่อตั้งจิตอธิษฐานกับบุญกุศลที่เราได้อนุโมทนาบุญนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ผนึกกำลังกันนะคะ ผนึกกำลังกัน ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตเจตนาว่าเราจะสร้างเหตุเพื่อผลที่เราต้องการขอให้สำเร็จค่ะ จงสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะคะ